สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 แล้วดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธแล้วก็วันอังคารเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าวันนี้ดวงดีในเรื่องของการเงินค่ะหรือการติดต่อเรื่องเงินทองด้วยแล้วก็โชคลาภนะยังมาให้เห็นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพเพราะมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์เนี่ยดวงการงานนะเรียกว่ามีความก้าวหน้านะคะโดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อประสานงาน สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความใจกว้างของคุณนี่แหละที่จะทำให้คุณจะเสียเงินได้นะคะสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีขาวสีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าแล้วเครื่องประดับเสริมดวงนำโชคของเราในสัปดาห์นี้นะจะเป็นเพชรมรกตนะคะไข่มุกหรือแหวนเงินนี่ใส่ติดนิ้วไปเลยนะช่วงนี้นะคะในชีวิตเราเนี่ยอาจจะติดขัดนะคะหรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ไปสักการะขอพรหลวงปู่ทวดหรือองค์สมเด็จพระนเรศวรค่ะเพราะสองพระองค์เนี่ยนะคะจะช่วยทำให้อุปสรรคต่างๆของคุณได้หมดไปแต่ถ้าใครอยากจะขอในเรื่องของโชคลาภหรืออยากจะขอในเรื่องเงินทองเนี่ยให้ไปสักการะบูชาพระแม่ลักษมีปู่ศรีสุโธหลวงพ่อทันใจค่ะสามพระองค์นี้นะเน้นเรื่องเงินแล้วก็เน้นเรื่องของโชคลาภคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมค่ะแล้วก็หรือเกิดในวันนี้ก็ตามเนี่ยแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะให้เน้นที่ยารักษาโรคนะคะหรืออาจจะไปที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะคะหรืออาจจะทำบุญเกี่ยวกับคนพิการก็ได้อานิสงส์ตรงนี้นะนอกจากจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วเนี่ยยังทำให้เราเนี่ยได้พบช่องทางดีๆนะคะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความก้าวหน้าเรื่องของอาหารนี่อีกอย่างหนึ่งค่ะสำคัญมากๆเลยจะใส่บาตรในวันเกิดเราถวายสังฆทานหรือทำบุญเลี้ยงพระก็ดีเนี่ยในอาหารนั้นขอให้มีถั่วงอกอยู่ด้วยนะคะเช่นขนมจีนน้ำยาผัดถั่วงอกก๋วยเตี๋ยวนะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆได้อย่างรวดเร็วทันใจ เราจะไปดูกันค่ะว่าในตัวเลขที่วางให้เมื่อวานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 700 แล้วก็ 89 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 7 ค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนนะแต่ตัวเน้นอีกตัวที่เป็นเลข 9 ค่ะก็เข้ามาในหลักหน่วยล่างเช่นกันส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 393 แล้วก็ 80 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 3 เข้ามาทั้งหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยบนค่ะชุดวินนะยังเข้ามา2ตัวล่างด้วยนะคะเพราะว่าในชุดวินเนี่ยเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข 8 กับเลข 0 แล้วในชุดจับคู่ค่ะยังมีเลข 39 ด้วยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัวกลับของ2ตัวบน เราจะมาดูกันค่ะว่าเลขเด่นประจำวันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 นะคะ ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้เนี่ยจะเป็นเลข 3 เลข 6 เลข 8 เลข 5 เลข 4 เลข 7 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 6 ชุดจับคู่ 30 31 32 39 06 16 26 96 และมาถึงรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 5 เลข 9 เลข 4 เลข 7 เลข 2 เลข 1 เน้นไปที่เลข 5 กับเลข 9 ชุดจับคู่ 50 53 56 58 39 09 69 89 แล้วมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 6 เลข 9 เลข 7 เลข 8 เลข 0 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 6 สำหรับชุดจับคู่ 21 23 24 25 36 16 76 56 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 เลยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะหมั่นให้ทานค่ะ อันนี้จะดีมากๆเลย มันมีจิตเมตตานะคะ ไม่ว่ากับคนหรือสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นอานิสงส์นะ ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา แล้วพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me เหมือนเช่นเคย วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ